พามาลองพิซซ่าที่ขายแค่วันละ 24 ถาดต่อวันเท่านั้น ที่นี่เลย Sparrow Pizza Studio ร้านพิซซ่าที่อบแป้งซาวโดได้นุ่มเด้งที่สุด เราอบไม่นานเลยนะทุกคน มาแล้วหอมกลิ่นอบใหม่จากเตามากๆ มาถาดใหญ่แบบนี้เลย อันนี้ Sparrow Hawaiian มะเขือเทศเขาจะเจ้มจ้นกับ Mortadella จะคล้ายๆแฮมเลย แป้งกับเครื่องนั้นหนึบๆเข้ากันที่สุด นี่ Carbonara Pizza อันนี้จะหอมกลิ่นคาโบนาร่าผสมไข่แดงน่ากินที่สุด รสชาติจะออกเค็มๆหอมชีสมากตัวนี้ยังอ้วนกันไม่พอ ต่อด้วยนี่ Pesto and Burrata ตัวนี้จะหอมกลิ่นเพสโต้มาก และจะมี burrata ตรงกลางใหญ่มากพาออกมาแบบนี้เลย มันจะหอมนมนม creamy นิดนึง แล้วทาบนพิซซ่าแบบนี้เลยนะ อ้วนกันไปให้สุด รวมๆแล้วนะร้านเนี้ยอร่อยมาก รสชาติอิตาลีกับวัตถุดิบตามฤดูกาลที่มาจากทุกภาคในประเทศไทย แบบมะเขือเทศก็มาจากเชียงใหม่ ส่วนผักออร์แกนิกนะก็มาจากเกษตรกร คอนเซปต์เขาเลิศที่สุด มาได้เลยที่ซอยสุขุมวิท 63 ร้านเปิด 2 รอบ lunch กับดินเนอร์แวะมากันนะ